เปิดคลิปมามื้อนี้พร้อมกับอากาศที่ว่าเย็นๆหนาๆมื้อนี้น้อยจะพาทุกคนไปตลาดเพื่อที่ว่าจะไปซื้อผักส้มมาเฝาะดฝอเทศไปแดกกินอยากกินโจเข้ามื้อนี้นะและก็คือกาคือเดิมช่วงนี้น่ะอากาศอยู่เสียงขวางหนาวแล้วเบื้องฟ้าก็คือจิบุมีแดดเลยฟ้าคึมๆแบบนี้หมดมือตอนที่ไปตลาดตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละบฮู้เคลียาตลาดเพื่อนอย่างจีเปิดอยู่บ่อนี่ตลาดที่น้อยมามื้อนี้ก็คือเป็นตลาดน้ำงามมาหอดตลาดแล้วก็คือเห็นเพื่อนขายต้อขายสั์ป้าหลายแห้งแม่นเผื่อได้มาเสียงขวางละคันมาาาออดดตนน้งีคืมา โบหอดเสียงขวางต้องได้มาแว่เบิ่งเด้อทุกคนมาตอนเช้ามาตอนเช้าหรือว่ามาแถวส่วงหัวแรงเพื่อนขายเครื่องหลายถึงว่าอากาศจะหนาวซ้ำเลยก็ยานน้อยกระ่บ,บว่นไหวนาอยอยากกินน้ำเย็นๆสสนะก,ก็มาแวะซื้อน้ำก้อนหลังจากซื้อน้ำแล้วแล้วก้อนจะกบเฮือนก็มาแวะซื้อหอยแข็งเป็นฮานที่ว่าน้อยมักซื้อ,อยู่นี่ประจำเลยสำหรับฮานเพื่อนมันจะอยูแ่แคมดอกน้ำาน่ำเป็นเฉพาะอาหารทะเลนี่คือมีครบเลยในระหว่างที่ทาเพิ่นลว่หอยแค็งขน้อยน้อยก็จะมาลิ้นนำตมาหานเพื่อนก้อนหมาหานเพื่อนนั่นคือโคตรน่าฮักเลยโบหูคือเด คือมาเลยบริยานคนเลยหมานี่หลังจากซื้อเครื่องอะไรทําไมต่างๆแล้วแบาน,นี้ก็มาเงินเลยมาหอดเห็นก็จะมาซีมน้ำมันนี้ก้อนแทบแทบพันอยู่มือนี้น้อยเชืรอไอ้น้อยเป็นคนเฮดฝอร์ไปแด่พ่อน้อยน่าจะไปแพ็คเครื่องให้ลูกคา้าตอนนี้น้อยจะมาแบงไซวาสถงสูยญากาศพ่อน้อยจะไปกินยุงเหียนเวลามาเหือน,นี่ก็ต้องได้สอดแนวไปกินยุงเหีนเยนแหละเอาไปดําลงชีวิตยุงเหียนแล้วครบทิศนึงที่จริงอาหารยุฮานยุงเหียนน่ะก็มีหลากหลายอย่างอยู่แต่น้อยรู้สึกว่ามันมีแต่แนวเก้าเเดิมๆกินแต่แนวเก้าเก้าซ้ำๆจนจะเพื่ออยขง ไรยู่เพื่อกินเวลามาสูญยาการแบบนี้แล้วนายฮู้สึกว่ยยู่ได้โดนมือนี่กระสุนไปเลยประมาณ3ถุงนี่แหละแล้วก็มีลูกซีนนำเอาไปไว้เสอร์ตมี่ที่ว่านายสูญยาการเอาลูกซีนไปนะก็คือเป็นลูกซีนเสียงขววงนายมากกินแห้งลูกซีนเสียงขววงนี่แต่ว่ายุงเหียนนะโบมีหลังจากสูญยาการแล้วแล้วมืออื่นกูแหละนายจังจิกับมองเหียนได้ก็มาเสอร์ตู้เย็นไว้ก้อนเฮดียเวลานึ่งแล้วแล้วแต่ว่าไอ้น้อยยังแต่งกินมาแล้วบบดนี้นายก็จิมาติดสติ๊กเกอร์เฟอร์แห้งเสียงขววงของนายก้อนพาอนายจิแพ็คเครื่องฟ้าให้ลูกค้าออเดอิมเฟอร์ ายนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละบางมือก็ได้ขายบัางดีๆบางมือก็ได้ขายน้อยเดียวบางมือบบได้ขายเลยก็มี้าามือเลยได้ขายดี200้อถุงก็จนมืนอพอดีดติดสติกเกอร์ฝือแล้วตอนนี้ไอ้นะ่ก็ได้ห้องมากินข้าวแล้วมอนี่นะาจมาบอกเทคนิคการโจข้าวเสียงกวางให้ทุกคนเบิ่งเอา,าข้าวเหนียวลงไปในถ้วยตักปลาแดชเสื้อหลายอาผพักส้มเสื้อ,อก็คือแซบเลยซ้านี่ตอนอยังน้อยแม่ในยตัวนยว่าถ้าวันน้อยนะเสื้อปลาแดโชโจข้าวหลายนะนาะจะเหียนปึกแล้วน้อยก็เสื้อเตอนยังน้อยน้อยเสื้อโคตรน้อยเลยเดาาแวนี่ยวหลายมันจงแ่บ อัน,นประแด็ดโจเขานี่การโจเข้าของไทยเสียงขวางนี่นะต้องใช้มือห้านิ้วลดมันจังแซบต้องใช้บ่วงเป็นเพอเคยกินแน่โจเข้าของเสียงขวางนี่คันบ no. ่เคยกินต้องไปลองให้แล้วแบบโคตรแซบเลยหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ยังโมแล้วก่อนจะนอนก็ต้องได้มาแพทคเครื่องให้ลูกค้าแบบนี้วนไปทุกมือเลยเวลาที่ได้มาหฮือันได้ก็จะมาจดเป็นจําพวกออเดอร์หรือว่าเบื้องออเดอร์พลต่างๆออ้น้อยเป็นคนแพ็ย์อย่างไครได้มีไอ้น้อยซ้อยคันว่าน้อยเฮ็ดผูดยาวนี่นานได้นอนสุดเลยแหละประมาณแถวเก้าโมงสิบโมงแหละนะจังแล้วนนี่เเวลาาิพตงๆะ I know.